สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทาน Hotpot ปิ้งย่างกันนะคะ แต่เป็นสไตล์ของคนไต้หวันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Hotpot ปิ้งย่างที่อเมริกาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากที่เมืองไทยยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้จะฉลองวันเกิดให้กับน้องๆด้วยค่ะ ตามมาค่ะทุกคน
I don't know.
ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Hotpot นะคะ เย้เย้เย้
อืมสวัสดีครับ
วันนี้เรามีน้องๆนะคะ วันเกิดน้องๆ มานั่งกินข้าวด้วยกันนะคะที่ Hotpot
ราคาปิ้งย่างรวมแล้วต่อคนก็ สามสิบเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ
ดูค่ะ หม้อกำลังเดือดได้ที่เลยนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือขาดไม่ได้ น้ำจิ้มสุกี
สุกิสุกิซอส
้
พวกอาหารแห้งและพวกผักสดนะคะ ก็จะลอยมาตามสายพานแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนมาด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปตักอาหารกันนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะคะ
อันนี้คือปลาอะไรนะ แมงกะพรุน ไม่ใช่ปลา ตีนไก่ ยำสาหร่าย มีหลายอย่างมากเลย
ปูอัดปลาปลาหมึก หอยเชลล์
มีขากบด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อสำหรับปิ้งย่างนะคะ BBQ
โอ
ก็จะเป็นพวก้บูโกกินะคะ เนื้อหมักต่างๆ
พร้อมเลยทุกคน กุ้งค่ะ ตัวใหญ่ๆ มีปูด้วยค่ะ หอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะทุกคน ลูกชิ้น ผ้าขี้ริ้วต่างๆ นี่มีเห็ดหูหนูดำด้วยนะคะทุกคน
ฝั่งนี้เป็นเนื้อสำหรับต้มนะคะทุกคน ฝั่งซ้ายมือเป็นเนื้อแกะนะคะ ฝั่งขวามือเป็นเนื้อวัวติดมัน แล้วก็เป็นเนื้อวัวไร้มัน เนื้อไก่ และเนื้อหมูนะคะ
อันนี้ก็เป็นส่วนน้ำจิ้มนะคะทุกคน ก็มีให้เลือกหลายอย่าง mushroom sauce oyster sauce ซอส Hotpot ของร้านนี้ ซอสพริก ซอสฮอยซินต่างๆนะคะ
ด้านนี้เป็นส่วนของซูชิค่ะทุกคน มีซาชิมิด้วยนะคะ
นี่เป็นส่วนน้ำจิ้มนะคะ มีให้เลือกหลากหลายค่ะ น้ำปลาก็มี
ด้านนี้เป็นส่วนของไอศครีมนะคะ มีช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็วานิลาค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของเค้กนะคะ
มาทางนี้ค่ะ มีผลไม้ด้วยนะคะทุกคน มีสลัดให้ด้วยค่ะ มาค่ะ ลวกนะคะทุกคน
อืมร้อนมาก
อันนี้ก็รอก่อนไหมคะ อู้สองจานเลยค่ะ ซ้อนกันเลย <laughs> รอก่อนไหมคะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยเงียบกินไม่ค่อยได้เงียบมากพี่จัดการแล้วเริ่มแล้ว
อันนี้รอ
ผักบุ้งใช่ไหม
ไม่พูดแล้วใช่ไหมคะ เวลานี้เราจะไม่พูดกันนะคะ
อุ้ยกุ้งนี่ตกหลายรอบแล้วนะกุ้ง
หิวมากขอบอกทุกคน ลุย
Eventually.
เขียวก็แพงแพง ไม่แพงซื้อเป็นบันช์นะ
อันนี้คือซากนะคะ กินอิ่มแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะทุกคน
ไม่เล่าเรื่องเซอร์ไพรส์ happy birthday เพื่อน
ไหน
happy birthday เพื่อน happy birthday เพื่อน ไม่มีสีนี้
แต่มีรุ่นนี้ใช่ไหม มีปะ
อันนี้เฟรม
Want to take a picture while you're on?
เป็น lip glow
ตอนนี้คือแอบเซ็งนิดๆนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าร้านมาแรกๆอ่ะ เราถือเค้กมาสองก้อน แล้วฝากน้องพนักงานเสิร์ฟไว้ บอกว่า เออ วันนี้วันเกิดเพื่อนเรานะ อีกสามคนกำลังมา มีเค้กสองก้อน ยังไงก็ฝากจุดให้ด้วย หรือฝากเอาเค้กไปไว้ในตู้เย็นหน่อย พอถึงจังหวะที่พร้อมละ ทุกคนพร้อม หลังจากที่กินข้าวอะไรเสร็จแล้ว ก็รอเค้กเนาะ ก็ยังไม่มาสักที เราก็เลยไปสะกิดสะกิดพนักงานอีกคนนึงบอกว่าเนี่ย ตอนเราเข้ามาเราฝากเค้กไว้กับพนักงานเสิร์ฟอีกคนนึง ช่วยไปตามให้หน่อย เอาเค้กออกมาได้แล้ว พวกเราพร้อมแล้ว จ้ะ สรุปนางก็ไปตามเอาเค้กออกมาจริงๆ ถือเค้กที่ยังอยู่ในถุงพลาสติก ไม่เปิดกล่อง ไม่อะไร ไม่จุดเทียน ไม่เดินมา happy birthday อะไรสักอย่างเลย คือแบบว่า อะไรอ่ะ เขาไม่เคยทำหรอ ร้านอาหารนะ แอบเซ็งอยู่เด้อพี่น้อง อู้ อารมณ์เสีย แยะคนเดียวก็ได้ เอาค่ะ ไม่เป็นไร มันคงคนละวัฒนธรรมกันเนาะ Happy birthday to you. Happy birthday to you, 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 you.
To you and you and you and you. <laughs> Happy birthday,
Happy birthday, dear
dear
Nat Eve Tui.
everyone. <laughs>
Happy birthday to you.
Make a wish. Make it real.
Yay. Make a wish, make a wish. Happy birthday. สามสิบสามแล้ว ปังปังเฮงเฮงรวยรวยทุกคนจ้า
ห้ามต่อ กลับขึ้นมาว่าแล้ว
Oh my god.
What the heck is going on?
What the hell is going on พี่แนท
แล้วต้องทำยังไงมันถึงจะดับอ่ะ
นี่ จุ่มน้ำครับ
พี่แดนเดี๋ยวทีนี้ไม่ช้อน
เฮ้ยพี่แนทเก่งว่ะเดี๋ยวไม่ช้อนหรอกเออแนทเดี๋ยวมัน ไม่ช้อน
Gonna melt the spoon.
Damn it.
เฮ้ยน้ำมันมัน
ช้อนมันดำแล้วนั่นน่ะ
พี่แดนไม่ช้อน
เอาถือดึงออกแล้วก็จุ่มน้ำ
Hey, snip it.
Yeah.
Hey! There you go, it's out.
Is it?
No, it's not out.
<laughs> Now it is.
พี่แนทพี่แนทเออจุ่มได้ปะ
ทุกคนชุลมุนวุ่นวายนะคะ เป็นเทียนที่เป่า
Put it in here.
เป่าแล้ว มันไม่ดับนะคะ
Now it's out.
Yeah.
<laughs>
Yeah.
There you go.
We have to call find it.
เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันต้องเพย์เพิ่มขึ้นนิดนึง
เปิดเลย เปิดเลย
อะไรเนี่ย เต้
I tell them to um open.
น้ำหอม
Don't tell me it's iPhone fourteen.
Yeah.
Pre-order. You're the first in the world to get it. How do you know?
First in the world.
Oh my god.
Oh my god.
ดมนึกว่าจะได้กินไม่ได้กินขอบคุณค่ะพี่
เปิดดม เปิดดม
ตุ้ยนะต้องฉีกแล้วนะ
เปิดดม เปิดดม
ฉีกไปเถอะ
For her,
อันไหนอันไหน
for his.
อะไรเลย
อะไรอ่ะ
เอาไว้บนหัวเตียง
ชาร์จทุกอย่างเลย
อะไรอ่ะเอาไว้เวลาชาร์จใช่ไหม
ชาร์จทุกอย่างชาร์จอะไรนะ
สีเทาเปล่า
เป็นประโยชน์
สีอะไร
สีดำ
สีดำ
ว่าแล้วเป็นมันสีดำอ่ะ
ชาร์จนาฬิกาชาร์จอะไรไม่รู้เนี่ย
ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จหูฟัง ครบเลย
ของจีนนะ ระวังระเบิดนิดนึง
ของ
กูบอกเลย
กูจะเสียบปลั๊กไว้ตลอด
ของจีน
มึงชอบปัง
แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปฉีดสีเทาให้ก็ได้นะ
ฉีดสีเอา
มันมีสองสีมีสีดำกับสีขาวเราก็เลยว่าสีดำเลยยาก
เลยยากกว่าใช่
เวลาอีเวลาใครก็เวลาตุ้ยกับพี่พี่หนึ่งจะเลือกของให้นะไม่ต้องเลือกสิ่งที่แนทชอบสิ่งที่อีฟชอบ
กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะ วันเกิดน้องๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.